เอาละผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดบันทึกของในคลิปวิดีโอ TikTok กันเนาะอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ให้มาทำตามผมก็ได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะแล้วก่อนอื่นเลยให้เราได้กดเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า เค เอ็ม ขีด เอช แบบนี้เนาะอ่ะแล้วพอได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แล้วคราวนี้เราได้เจอเว็บไซต์นี้ครับผมก็ได้กดเข้าไปกันได้นะผมก็ในเว็บไซต์เนาะ อ่ะแล้วก็พอได้กดเข้ามากันแล้วที่ที่ในเว็บไซต์ผมในหน้าต่างเว็บไซต์เขาจะมีให้เราได้ลงชื่อเข้าใช้งานการสมัครสมาชิกกันแบบนี้เนาะใครถ้าผมที่ไม่มีสมาชิกให้ได้กดสมัครกันไปได้เลยผมก็กดสมัครกันไปเนาะอ่ะแล้วพอได้กดสมัครกันไปแล้วเขาจะมีได้กรอกข้อมูลกันไปแบบนี้ผมตามนี้กันไปเนาะแล้วก็มาติ๊กที่ตรงข้างล่างนี้เพื่อเป็นการยืนยันนะผมแล้วกดสมัครไปเนาะเท่านี้ง่ายจะเป็นการสมัครกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าใครที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วหรือว่าได้ลงชื่อเข้าใช้งานไปแล้วก็สามารถที่จะกดเข้าที่ตรงนี้กันไปได้หรือที่คำว่าลงชื่อเข้าใช้งานเนาะ อ่ะแล้วก็พอได้กดลงชื่อเข้าใช้งานกันมาแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาเนาะที่หน้าต่างแรกเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะหน้าต่างแรกเว็บไซต์ก็จะมีหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มให้กับเราสามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินในส่วนตรงนี้ให้กับเราสามารถที่จะมาทำการในส่วนตรงด้านนี้กันได้เนาะหรือว่าใครนะครับผมที่ไม่มียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้แล้วอยากจะเติมเงินก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าเติมเงินเนาะอ่ะแล้วก็พอได้กดเข้ามากันได้ที่เติมเงินในหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะเพียงแค่กดเข้ามากันแล้วที่ช่องทางการเติมเงินแล้วก็มาเลือกช่องทางในหกช่องทางนี้ในหน้าต่างการเติมเงินนะผมตามที่เราสะดวกเนาะตอนนี้ง่ายจะเป็นการเติมเงินกันได้เลยอ่ะหรือว่าใครได้ได้เติมเงินไปได้แล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วในระหว่างนี้เนาะให้เราได้สามารถที่จะกดกลับมาที่หน้าต่างแรกของเรากันได้หรือผมกดกลับมากันเนาะอ่ะแล้วพอได้กดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่และบริการแพลตฟอร์มเรื่องการทำการกันเนาะแล้วก็เลือกไปก่อนได้เลยที่แพลตฟอร์ม TikTok แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่เนาะ อ่าหมวดหมู่เมื่อกี้เราทำการเป็นการเพิ่มยอดบันทึกของคลิป TikTok เนาะก็เลือกตามมาได้เลยครับผมที่บริการแนะนำ TikTok แล้วก็มาเลือกที่บริการต่อเลยนะครับผมเลือกหมวดหมู่ไปเสร็จแล้วเนาะอ่าเพิ่มบันทึกคลิป TikTok เขาอยู่ตรงนี้แล้วกดกันไปอ่ะแล้วพอเลือกกันไปได้ทั้งหมวดหมู่และบริการแบบนี้แล้วเราได้กดกลับมาหาที่คลิป TikTok ของเราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ อ่ะแล้วก็พอได้ลิงก์คลิป TikTok เรากันมาแล้วให้ลิงก์มาวางพอวางลิงก์ไปได้แบบนี้แล้วใส่จำนวนทางการเพิ่มไปได้เลยอ่ะแล้วพอได้ใส่ทางนี้แล้วก็จำนวนได้แบบนี้กดสั่งซื้อกันไปเลยนะผมก็สั่งซื้อกันไปเนาะ อ่ะแล้วก็พอได้สั่งซื้อกันไปแล้วแบบนี้คำสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้นะครับผมไม่ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วอะไรแบบนี้เนาะเท่านี้ง่ายๆก็จะเป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าใครนะผมที่ได้สั่งซื้อกันไปแล้วแล้วอยากจะดูยอดออเดอร์ว่าเป็นยังไงหลังจากการสั่งซื้อไปก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้นะครับผมที่คำประวัติการสั่งซื้อเนาะอ่ะแล้วก็พอได้กดเข้ามากันแล้วที่ประวัติการสั่งซื้อในส่วนประวัติการสั่งซื้อหน้าต่างเขาได้เป็นอย่างนี้เลยแล้วผมให้กับเราสามารถที่จะดูกันได้เนาะอย่างออเดอร์ที่ได้ทำการไปสักครู่นี้นะผมยอดออเดอร์เขาก็มีการแจ้งบอกเรานะครับผมว่าเราดำเนินการเนาะแล้วก็รอกันไปก่อนได้เลยผมสักครู่ไม่ต้องใจร้อนเนาะก็ตามที่เว็บไซต์เขาได้แจ้งเนาะผมว่าเราดำเนินการเนาะอ่ะหรือว่าหรือว่าในระหว่างนี้นะที่ใครผมที่กำลังทำการกันอยู่หรือว่าทำการกันไปแล้วเนาะแล้วดูออเดอร์กันอยู่ในระหว่างนี้แล้วเกิดสนใจบริการบริการการเสริมเพิ่มเติมนอกนอกจากที่ทำการกันไปเนาะให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้นะผมที่คำว่าบริการเนาะหรือว่าเกิดใครที่สนใจหมวดหมู่บริการอะไรอยากจะดูเพิ่มเติมเพื่อทำการเพิ่มเติมก็สามารถที่จะเข้ามาได้เหมือนกันนะผมที่หน้าต่างตรงนี้เนาะหน้าต่างตรงนี้ก็ได้เป็นการรวมหมวดหมู่บริการอะไรตั้งเยอะแยะมากมายแบบนี้ของทางเว็บไซต์กับเราสามารถที่จะเข้ามาดูกันได้เป็นแบบนี้เลยเนาะเผื่อใครที่กำลังดูหมวดหมู่แล้วสนใจก็สามารถที่จะเข้ามากันได้เลยในส่วนตัวหน้าต่างตรงนี้เนาะเป็นการรวมหมวดหมู่บริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์เราได้สามารถที่จะเข้ามาคลิกหรือเข้ามาเลื่อนดูกันได้ตามแบบนี้กันไปเลยเนาะ อ่ะหรือว่าใครนะตอนนี้ที่กำลังดูผมอยู่หรือทำการอะไรต่างๆกันอยู่ในเว็บไซต์เนาะแล้วเกิดมีปัญหาหรือว่าใช้งานกันไปแล้วแล้วเกิดขัดข้องมีปัญหาหรือยังไงเนาะอยากจะแนะไออยากจะแจ้งปัญหากับแอดมินนะผมสามารถที่จะกดกลับมาที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำไอ้หน้าหน้าต่างแรกเนาะแล้วจะมีหัวข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ให้เราได้กดเข้าไปนะผมไปแจ้งปัญหากับแอดมินกันได้แบบง่ายๆเนาะแล้วก็สามารถที่จะมาเลือกช่องทางในการแจ้งปัญหากับแอดมินกันได้ให้ผมตามสองช่องทางแบบนี้เลยเนาะหากใครสะดวกสนใจช่องทางไหนที่ได้แจ้งปัญหาก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้เลยผมในสองช่องทางนี้เนาะอ่ะหรือว่าใครที่ได้ใช้งานไปแล้วไม่ได้มีปัญหาหรือว่าขัดข้องอะไรยังไงเลยในการใช้งานเว็บไซต์เนาะเผื่อใครได้ใช้งานไปแล้วไม่ได้เกิดขัดข้องแต่ว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์ตามดูเนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำมาแนะนำเพื่อนเนาะ อ่ะพอได้กดเข้ามาแล้วที่การแนะนำเพื่อนก็ง่ายๆแล้วผมเพียงแค่กดเข้ามากันแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้เนาะไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเนาะให้เขาได้เข้ามาในลิงก์เว็บไซต์เพื่อมาทำการสมัครและทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์เนาะตอนนี้ง่ายๆจะเป็นการแนะนำเพื่อนกันได้หรือว่าเป็นการแนะนำให้คนรู้จักเข้าไปใช้งานเว็บไซต์ก็ได้แบบวิธีเราแบบง่ายๆกันได้เลยเนาะก็สำหรับใครที่มีเพื่อนมีคนรู้จักและอยากจะแนะนำก็สามารถที่จะเข้ามาตามนี้กันได้เลยอ่ะหรือก็ใครที่กำลังดูผมอยู่ในตอนนี้หรือทำการอะไรต่างๆของเว็บไซต์ผ่านไอ้ไอ้ผ่านมือถืออยู่เนาะสามารถที่จะมาดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันกันได้ผมเผื่อใครที่กำลังฟังผมอยู่แล้วแบบรู้สึกว่าติดใจและอยากจะใช้งานแบบผ่านมือมือถือบ่อยๆเนาะสามารถที่จะที่จะมาดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันบนมือถือไอ้ไว้บนมือถือกันได้แบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องมานั่งพิมพ์ค้นหาเว็บไซต์กันได้ด้วยเนาะก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันกันได้เลยเนาะอ่ะก็ตามแบบนี้กันไปเลยนะผมสำหรับวิธีการและหัวข้ออะไรต่างๆเว็บไซต์เนาะผมก็สรุปย่อมาให้แบบนี้เลยเนาะอ่ะแล้วก็เพื่อไม่เสียเวลาเลยเดี๋ยวลองกลับมาดูที่ยอดบันทึกคลิป TikTok แล้วกันนะว่าเพิ่มขึ้นหรือยังเนาะยังอยู่ที่สองแบบนี้เดี๋ยวก็ลองรีหน้าจอกันดูผมว่าเผื่อขึ้นหรือยังเนาะ อ่ะเหมือนจะยังอยู่ที่สองเหมือนเดิมแล้วผมรอกันไม่ต้องใจร้อนกันไปเนาะให้ทำการรอกันไปก่อนสักครู่นะผมไม่ต้องใจร้อนเนาะแต่เพื่อไม่เสียเวลาคนดูเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นเยอะแล้วเดี๋ยวขึ้นเสร็จเลยกันแล้วกันนะผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เอาละผมเรากลับกันมาจากเมื่อกี้นะครับผมจะได้ทำการสั่งซื้อไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดไลค์ของคลิป TikTok เราก็ได้เพิ่มขึ้นมากันเป็นที่ร้อยเอ่อยอดบันทึกของคลิป TikTok เราก็ได้เพิ่มขึ้นมากันเป็นที่ร้อยแบบนี้แล้วเนาะอ่ะก็เป็นตามนี้เลยผมสำหรับขั้นตอนในการทำเนาะแล้วก็ง่ายๆแบบนี้ด้วยผมสำหรับขั้นตอนในการทำเนาะใครสนใจอยากที่จะเข้ามาทำตามหรือจะเข้ามาทำการก็สามารถที่จะเข้ามาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยผมกับเว็บไซต์เนาะเดี๋ยวผมจะไปลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ผมถ้าได้สนใจก็กดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์แล้วให้เข้ามาใช้งานกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะหรือว่าก็ใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วในเว็บไซต์เกิดมีปัญหาหรือว่าขัดข้องอะไรยังไงในส่วนของเว็บไซต์ก็สามารถที่จะมาแจ้งปัญหากับแอดมินตามที่ผมได้สอนหรือได้บอกกันไปได้เลยเนาะอ่ะแล้วก็ตามนี้กันไปเลยผมสำหรับคลิปวิดีโอของในวันนี้เนาะก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมก็ฝากเอาไว้ในเพียงเท่านี้เลยแล้วกันเนาะหากว่าพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดกันไปก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอของในวันนี้เนาะหรือว่าใครที่ดูกันไปแล้วก็ไม่ได้เห็นว่าพลาดอะไรนะให้มาได้ต้องขอบคุณด้วยที่รับชมเนาะก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณผมที่รับชมก็ขอบคุณนะครับ